คุณเคยคิดบ้างไหมว่า อาหารที่อยู่ตรงหน้าคุณในแต่ละวัน มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ ไม่ใช่เพียงพืชผล แต่มันคือของขวัญจากแผ่นดิน ของขวัญที่ผู้คนสมัยโบราณเชื่อว่ามีวิญญาณคอยปกปักรักษา สวัสดีครับ พบกับ Good Night by Repast รายการดีๆ ที่จะนำข้อคิดดีๆ ส่งคุณเข้านอนกับผมชัยจักรทวยุทธานนท์ครับ คืนนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังเดินเข้าไปในทุ่งกว้าง ที่ใบข้าวโพดเสียดสีกันราวกับเสียงกระซิบ เพื่อที่จะฟังตำนานที่ต่างพูดถึงสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ อาหารไม่ใช่เพียงความอิ่มท้อง แต่คือหัวใจของการอยู่รอด ชาวอิโรคัว ชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเล่าว่าครั้งหนึ่งข้าวโพดเคยงอกขึ้นได้เองโดยไม่ต้องเพาะปลูก เพราะมีหญิงสาวนามว่า Onatah หรือวิญญาณแห่งข้าวโพดเดินอยู่บนพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ผิวของเธอส่งแสงเหมือนยามรุ่งอรุณ ผมยาวดำสนิทพลิ้วไหวไปตามสายลม และทุกย่างก้าวที่เธอเดินผ่าน ก็จะมีข้าวโพดผุดขึ้นมาจากแผ่นดิน ตามมาด้วยถั่วและฟักทองที่พี่น้องของเธอช่วยกันดูแล แต่แล้ววันหนึ่งปีศาจใต้ดินนามว่าฮักเวเดกะได้จับตัวเธอไป ดวงอาทิตย์ไม่อาจมองเห็นเธอได้อีก ทุ่งข้าวโพดเหี่ยวเฉา ใบแห้งกรอบ พี่น้องของเธอคือวิญญาณแห่งถั่วและวิญญาณแห่งฟักทองก็หนีไปด้วยความหวาดกลัว ในถ้ำมืด Onatah ร้องไห้คร่ำครวญ โอ้ดวงอาทิตย์อันอบอุ่น หากฉันได้กลับขึ้นไปบนผืนดินอีกครั้งฉันจะไม่ทอดทิ้งทุ่งข้าวโพดไปไหนอีกเลย เมื่อนกน้อยได้ยินเสียงนั้น มันก็บินขึ้นสู่ฟ้า และนำข้อความไปแจ้งแก่ดวงอาทิตย์ ลำแสงสีทองส่องลงมายังถ้ำมืด นำทาง Onatah กลับคืนสู่พื้นดิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Onatah ไม่เคยจากทุ่งไปไหน เธอคอยปกปักข้าวโพดด้วยความรัก แม้ว่าจะไร้พี่น้อง แม้ว่าจะอ่อนล้า แต่เธอก็มีนกน้อยที่คอยช่วยไล่ศัตรูพืชตำนานเรื่องนี้บอกกับเราว่าข้าวโพดไม่ใช่แค่เพียงอาหาร แต่มันคือสิ่งที่ต้องการการดูแล ความผูกพัน และการไม่ทอดทิ้งกัน ตำนานอีกเรื่องหนึ่งเล่าว่านานมาแล้วมีหมู่บ้านที่เคยอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวโพด แต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนกลับลืมที่จะเคารพและขอบคุณ พวกเขาพากันทิ้งเมล็ดให้สุนัขกินเหยียบย่ำต้นข้าวโพดไม่ดูแลไม่เก็บเกี่ยวอย่างเบามือจนที่สุดข้าวโพดก็หายไป แต่ก็ยังมีชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าดโยฮาเกวนตา เขายังคงดูแลแปลงข้าวโพดของตนเอง ยังถอนหญ้ายังเก็บเกี่ยวอย่างระมัดระวัง และยังกล่าวขอบคุณผืนดินอยู่เสมอมิได้ขาด วันหนึ่งเขาเดินเข้าไปในป่าและได้พบกับกระท่อมเก่าๆ ที่หน้ากระท่อมมีชายคนหนึ่งเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งนั่งร้องไห้อยู่ดโยฮาเกวนตาจึงถามว่าท่านเป็นใครทำไมถึงมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ชายชราตอบว่าข้าเคยเป็นวิญญาณของข้าวโพดผู้คนเคยให้เกียรติแต่บัดนี้ไม่มีใครสนใจ เขาโยนข้าให้สุนัขกินเหยียบย่ำข้าลืมขอบคุณข้า และตอนนี้ข้าก็กำลังจะจากไปและพวกเจ้าก็จะไม่มีวันได้กินข้าวโพดอีกเลยดโยฮาเกวนตาคุกเข่าลงแล้วพูดว่าอย่าเพิ่งจากไปเลยนะครับท่าน ท่านยังมีค่า ข้ายังเคารพและดูแลท่าน ถ้าท่านยังอยู่ต่อข้าจะไปบอกกับทุกคนให้กลับมาเคารพและดูแลท่านด้วยความสำนึกกตัญญู ชายชราหยุดร้องไห้ยิ้มบางๆ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะอยู่ต่อตราบเท่าที่เจ้าและผู้คนยังรู้จักขอบคุณ เมื่อเดโยฮาเกวนตากลับไปเขาก็นำเมล็ดข้าวโพดที่ตนเก็บไว้ออกมาปลูกลงบนผืนดิน และพบว่ามันงอกงามอย่างรวดเร็วและมากมายกว่าที่เคยมากพอจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไปตลอดฤดูหนาวและยังเหลือพอสำหรับฤดูถัดไปอีกด้วย สิ่งที่ตำนานเรื่องนี้ต้องการบอกกับเราก็คือไม่ใช่ว่าเราจะได้รับอาหารทุกครั้งแต่อาหารคือของขวัญที่ต้องเคารพและรู้จักขอบคุณ และเรื่องราวต่อไปนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินในนิทานที่มีชื่อว่า ThreeSisters หรือสามสีพี่น้อง ข้าวโพดถั่วและฟักทองซึ่งใช่ว่าจะเป็นแต่เพียงตำนานแต่มันคือภูมิปัญญาทางการเกษตรที่หล่อเลี้ยงผู้คนมานานนับพันๆปี ชาวพื้นเมืองปลูกพวกเธอไว้ด้วยกันลำต้นสูงของข้าวโพดเป็นที่ยึดเหนี่ยวของถั่ว ถั่วช่วยเติมแร่ธาตุกลับคืนสู่ผืนดิน และใบกว้างของฟักทองก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับแผ่นดิน นี่จึงไม่ใช่แค่การปลูกพืชแต่มันคือระบบนิเวศเล็กๆที่พึ่งพาอาศัยกัน ตำนานเล่าว่าสามพี่น้องข้าวโพด ถั่วและฟักทองชอบทะเลาะกัน จึงถูกแปลงร่างให้เป็นพืช เมื่ออยู่แยกกัน พืชทั้งสามต่างก็อ่อนแอ แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกัน พวกเธอก็จะเจริญงอกงาม นี่จึงเป็นภาพสะท้อนของครอบครัว ชุมชนและสังคมที่ความเข้มแข็งเกิดขึ้นจากการอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่การแยกจากกัน คุณผู้ฟังครับข้าวโพดสำหรับชาวพื้นเมืองอเมริกันก็เหมือนกับข้าวสำหรับเราในเอเชียนะครับมันคืออาหารหลักคือชีวิตคือสายใยของชุมชน คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลองนึกถึงอาหารที่คุณได้รับในวันนี้สิครับ นึกถึงคนที่ปลูกคนที่เก็บเกี่ยวและผืนดินที่ให้กำเนิดอาหารทุกคำแก่คุณ ทุกเมล็ดทุกผลผลิตคือของขวัญที่ไม่ควรถูกลืม เหมือนกับที่ชนพื้นเมืองอเมริกาอย่างชาวอิโรคัวพูดไว้ว่าจงขอบคุณผืนดินแล้วผืนดินจะไม่ทอดทิ้งเรา ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งเรื่องเล่าในค่ำคืนอันงดงามนี้ ทุกเมล็ดคือชีวิต และทุกชีวิตคือของขวัญ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Good Night by Repast ในตอนหน้าวันนี้ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน Good Night from Repast ฝันดีนะครับ